รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมวัดปัจจันตารามนะคะ ซึ่งตั้งอยู่จังหวัดสมุทรสาคร ภายในวัดมีริมคลองและสะพานที่สวยงาม และมีกิจกรรมงานบุญการหล่อพระมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
เจริญพร ญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย อาตมาภาพ พระครูสถิตสมณวงศ์ เจ้าวาดวัดประจันตาราม ที่โยมได้เห็นบรรยากาศ ที่ถ่ายทำอยู่นี้ เป็นบริเวณริมน้ำ หน้าวัดปัจจันตาราม ตำบลนาโคกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร อาตมามีข่าว การกุศล ขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายผู้ใจบุญผู้มีศรัทธา ให้มาร่วมกัน ในงาน หล่อพระประธาน พระโมคคัลลาพระสารีบุตร ในช่วงเทศกาลตรุษจีน ปี 2558 เนี่ยโยม งานจะเริ่มวันที่ 19 กุมภา แล้วเราจะทำพิธีหล่อพระ ในวันที่ 20 กุมภาเวลา 15 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 3 โมง ดังนั้น ญาติโยมทั้งหลายมีโอกาส ก็ขอเชิญชวนญาติโยมที่มีศรัทธา ได้ชมได้ดูรายการนี้ ถ้าโยมเกิดศรัทธาอยากจะร่วมกัน สร้างพระพุทธรูปเอาไว้ให้สาธุชนทั้งหลายได้กราบไหว้บูชา พระพุทธรูป เราจะประดิษฐานตั้งในศาลาปฏิบัติธรรม ซึ่งญาติโยมมองไป ด้านหน้าก็คงจะเห็นด้านหลังที่อาตมา นั่งอยู่นี้ ฝั่งกันโน้น กำลังสร้างศาลาปฏิบัติธรรม เนื่องด้วยอาตมาได้ซื้อที่ ไว้ประมาณ 7-8 ไร่ด้านฝั่งกันโน้นซึ่งเป็นอำเภอบ้านแพ้วตรงกันข้ามกับวัดที่อาตมานั่งอยู่นี้ แล้วก็ทำสะพานเดินข้าม จากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นให้สะดวก ตั้งใจว่าจะสร้างเป็น สถานที่ปฏิบัติธรรมโยม ตอนนี้ก็เริ่มทำศาลาไว้หลังหนึ่งเป็นศาลาแปดเหลี่ยม สร้างไว้ประมาณ 70% แล้วโยมยังไม่เสร็จ แต่เห็นว่า พอจะเริ่มใช้ประโยชน์ได้บ้างแล้ว ก็อยากจะมีพระพุทธรูป เอาไว้ให้ญาติโยมได้กราบไหว้บูชา จึงจัดงาน หล่อพระพุทธรูป ในวันที่ 20 กุมภา เวลา 15 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 3 โมง ดังนั้นญาติโยมทั้งหลาย ผู้ใจบุญทุกท่าน การร่วมกันสร้าง รูปของพระพุทธองค์นั้น เราถือว่าเป็นบุญเป็นบารมีอย่างสำคัญ เพราะทุกครั้งที่เราได้กราบไหว้ รูปของพระพุทธองค์ จิตใจของเราก็จะสงบพระพุทธศาสนา เป็นศาสนาที่ประกอบด้วยเหตุด้วยผล พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นที่พึ่ง มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ สุขและทุกข์ในชีวิตของเราทุกคน ที่ได้รับอยู่นี้ มาจากผลของกรรมเก่าที่เราทำไว้และกรรมในปัจจุบันที่เรากำลังประพฤติ ปฏิบัติตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธองค์หรือไม่ ผู้ใดประพฤติตนเองให้ตั้งอยู่ในศีล ในทานในภาวนา เราได้ชื่อว่ากำลังปฏิบัติธรรม การบริจาคทรัพย์ สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ ให้เกิดประโยชน์ไว้ ได้ชื่อว่าเราปฏิบัติธรรมระดับหนึ่งเป็นการให้ทาน เป็นการละความตนีละความเห็นแก่ตัวของเราได้ด้วยญาติโยมทั้งหลาย ดังนั้นวัดปัจจันตารามแห่งนี้ มีความตั้งใจ อยากจะชักชวนญาติโยมทุกท่านทุกคนได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อให้เกิดความสุข เป็นกุศลกรรม เพื่อจะได้น้อมนำชีวิตของญาติโยมทุกคน ไปสู่ความสุขความเจริญทั่วกัน คลองที่โยมมองเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยอาตมานั่งอยู่ริมคลองนี้ คลองที่โยมมองเห็นอยู่นี้เขาเรียกว่าคลองสุนัขหอนโยม คลองสุนัขหอนนี้ก็ ไปชนกันระหว่างแม่น้ำแม่กลองกับแม่น้ำท่าจีน วัดที่อาตมา อยู่ตรงนี้ก็เป็นเขตติดต่อระหว่างสมุทรสาครกับสมุทรสงคราม ดังนั้นญาติโยม ที่ใช้ประโยชน์ใช้สอยในวัดวาอารามแห่งนี้ ก็ มีคนสองจังหวัดโยม วัดตรงนี้ เป็นเขตติดต่อ2จังหวัด3อำเภอ4ตำบล ญาติโยมที่ได้ใช้ประโยชน์ใช้สอย ได้ร่วมกันทำบุญกุศลยังสถานที่แห่งนี้ ก็มีจำนวนมากพอสมควรเหมือนกัน ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายอย่างไรก็ตาม อาตมาภาพก็ขอฝาก ให้ญาติโยมทั้งหลายที่กำลังชมรายการนี้ ถ้าเกิดศรัทธา มีความเลื่อมใสมีความเชื่อมั่นในหลักคำสอนของพระพุทธองค์แล้ว มองเห็นประโยชน์ มีปัญญามองเห็นว่าสิ่งที่เราทำนี้ มีคุณมีประโยชน์กับตัวของเรา มีคุณมีประโยชน์ต่อส่วนรวม เราก็มาร่วมกัน สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ร่วมกันนะโยมนะ จตุปัจจัยที่ญาติโยมร่วมกันสร้างพระครั้งนี้ ส่วนหนึ่งถ้าเหลือจากการ จับจ่ายใช้สอยค่าหล่อพระเสร็จแล้วอาตมาก็จะได้ดำเนินการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมหลังนี้ ให้สำเร็จลุล่วงต่อไป แล้วก็มีโครงการต่อไปว่าจะทำกุฏิ หลังเล็กๆเอาไว้ให้โยมได้มาพักได้บรรยากาศตรงนี้ยังเป็นบรรยากาศที่ ใสสะอาดพอสมควรโยมน้ำใสสะอาดอากาศยังดีอยู่ โยมมีโอกาสต่อไปก็ขอเชิญมาพักกันวันสองวันมาร่วมกันปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระเจริญ วิปัสสนากรรมฐานร่วมกันได้ณที่แห่งนี้ วัดปัจจันตารามนี้ ถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพ โยมมาในเส้นพระรามสอง พอเลยวัดเกตุมมาซึ่งเป็นวัดที่มีโบสถ์ใหญ่นะโยม เลยมาก็จะถึงวัดกาหลงซึ่งมีหลวงปู่สุด สิริทโลซึ่งท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ท่านเป็นพระอุปัชฌายะของอาตมาด้วย โยมก็เข้ากง ยูเทิร์นใต้สะพานตรงวัดกาหลงนั่นแหละโยม โยมมาทางด้านซ้ายมือจากกรุงเทพมา ยูเทิร์นใต้สะพานก็จะข้ามมาฝั่งขวามือ แล้วก็เดินทาง จากวัดกาหลงมาตรงนี้ก็ประมาณ 7-8 กิโลโยม เพราะฉะนั้น โยมมีโอกาส จะมาสร้างบุญบารมีร่วมกัน ก็ขอเชิญชวนญาติโยมทุกท่านทุกคน ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะญาติโยมทั้งหลาย การบริจาคทรัพย์ สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ไว้เนี่ยโยม ได้ชื่อว่าเรานำทรัพย์ของเราเก็บเอาไว้ในที่ปลอดภัยแล้ว เพราะว่าทรัพย์สินเงินทอง สมบัติพัสถานที่มีอยู่ข้างนอกในโยม เราใช้มันได้ชั่วขณะที่เรามีชีวิตอยู่เท่านั้น หลังจากเรา ละโลกนี้ไปแล้ว ทรัพย์สินเงินทองญาติมิตรทั้งหลาย ที่มีอยู่นี้ เขาไม่สามารถตามเราไปได้เลยแม้แต่น้อย สิ่งที่จะตามเราไปได้ ก็คือบุญและบาป บุญนำไปสู่ความสุข เพราะพระพุทธองค์ตรัสว่าสุขโขปุญญัสสะอุจจโย การสร้างสมบุญย่อมนำความสุขมาให้ ตรงกันข้าม ถ้าเป็นบาปบาปก็จะนำความทุกข์มาให้ ดังนั้นผู้มีปัญญาทั้งหลาย ก็จะไม่ประมาทในการบำเพ็ญสิ่งที่เป็นบุญให้เกิดอยู่เนืองๆ การสะสมบุญโดยการบริจาคทรัพย์สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ไว้ในพระพุทธศาสนา ถือว่าโยมได้นำทรัพย์ของโยมไปฝากเก็บไว้ในที่ปลอดภัยที่สุดในโลก เราสามารถ มีโอกาส นำมาใช้ได้ทุกภพทุกชาติ ต่างกับทรัพย์ภายนอกที่เรามีอยู่ หลังจากเราตายแล้ว ทรัพย์ทั้งหลายเหล่านั้น ก็ไม่สามารถจะช่วยเราได้อีกต่อไป ดังนั้นญาติโยมทั้งหลาย ผู้ฉลาดผู้ไม่ประมาทผู้มีปัญญา ย่อมนำทรัพย์ของตนเองมาใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ สุดท้ายนี้อาตมาภาพ ขออำนวยอวยชัยด้วยอำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัย ขอคุณอำนาจ แห่งคุณพระรัตนตรัยจงปกป้องคุ้มครองรักษาหนุนนำส่งเสริมให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ชมรายการนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
การที่คนเรานะคะมีพรหมวิหารสี่เมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา จะทำให้โลกนี้มีแต่สันติสุขค่ะ และวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ